ร้องเรียน หรือมีการร้องเรียนกรณีเปิดสถานทีมที่สองนะคะคุณอนุพงศ์จะมี เนี่ยค่ะเราเคยมาตรวจประมาณสักห้าปีที่แล้วนะคะได้มี ทราบว่าเมื่อตอนต้นเดือนเมษายนนะคะทางถูกเร่งรัดมาจากสำนักปลัดสำนักนายกนะคะให้ว่าเราจะทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะใครกำกับดูแลอะไรบ้างใน
หรือเปล่าไม่ทราบนะ
คนละอันค่ะเป็นผู้ประกอบธุรกิจให้สคบเนี่ยออกตรวจร่วมกับจังหวัดในเรื่องสถานเสริมความงาม น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะท่านใดมีประเด็น
ของการกระจายอำนาจนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของก็ฝากฝากฝากประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะฮะ สคบเองก็พยายามที่ประชาสัมพันธ์ในเรื่องนะว่าจดทะเบียน เป็น อีคอมเมิร์ซลักษณะเป็นตลาดแบบตรง อย่างหนึ่งทะเบียนตามพรบทะเบียนพาณิชย์
นี่ที่หนึ่งนะครับทีมสองจะมีทางสำนักงานที่ดินนะ
โอนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาสู่เทศ
ขออนุญาตถูกต้องไหมแล้วก็มีสั่งห้ามใช้ไหม
ก็เดี๋ยวจะตรวจในเชิงที่ว่า ถ้าอะไรที่มัน เดี๋ยวน้องเขาช่วยดูแล้วก็ถ้ามีอะไรก็แนะนำ
ได้ครับ ได้เลยครับอ๋อครับ
ฉลาก แล้วตอนนี้ก็เลยคือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อครับผม
ถ้าแต่ภาษาทันสมัยแต่ต้นเลยไม่ดีกว่า
มันจะไม่รู้
ประมาณสัก
ซัดเลยมันมันมากกว่าซัดไม่เข้าใจน้องมาจากกรุงเทพ
เออก็มีก็มีคู่มือถูกล็อก มีคู่มือการใช้เรื่องอะไร
มีคือ มันคืออะไร
เกิดปีที่ผมจะทำว่าเราอยู่ ก็ เป็น
แต่เราไม่เห็นชื่อของผู้ผลิตอ่ะ พร้อมที่ตั้งคือตอนนี้ชื่อสินค้ามันก็ต้องมีชื่ออ่ะโอเคมีคำว่า ขนาดขนาดของกระเป๋า ตามประกาศเลย
มี มีคน เข้ามาที่ต้องมี